สวัสดีค่ะพี่น้องนี่บรรยากาศดีๆ มากินข้าวอยู่ทงหน้าเด้อมื้อนี้ กินข้าวกับหยังตีกินข้าวกับปิ้งปลาบ่ให้เบิ่งดอก <laughs> บ่ให้เบิ่งดอก บรรยากาศดีๆที่สวนพุทราเดือนหน้าเจอกันนะพี่น้องเด้อ ข้อดีของการปลูกพุทราคือบ่ได้เฝ้าเช้าเฝ้าแลง ปลูกไว้แล้วยามเก็บมีหน่วยเขามาเก็บมีคนดูแลไปถาเฮา <laughs> ต้องมีคนดูแลไปถาเด้อพี่น้อง นี่มานั่งบรรยากาศกองข้าวบักใหญ่เลย ใหญ่กินข้าวทงห้ากันเด้อพี่กองเขากองบักใหญ่เบิ่งกองเขาซะก่อน
อืม
กองเขาใหญ่ๆกินข้าวอยู่ทงหน้าบรรยากาศปูสาด กับเขาวพี่ หลายอย่างหลายแนวอยู่ฟึบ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 ปิ้งปลา
เอ
บ่ทันได้แกะแต่ว่าตอนนี้บ่ได้ละอ่ะเช็คหน่อยมากินลูกชิ้น
อ กิน
อะไรนะ บ่ทันได้แกะมาได้เด้อเด้อ กินข้าวบรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงหน้าพูนทั้งนั้นทงหน้าพุ่นเขาก็สิเกี่ยวแล้ว แล้วพี่น้อง เดือนหน้าเจอกันเด้อพี่น้องเอ้ยพุทราสวนน้องโบต้าธันวา ข้อดีของการปลูกพุทราก็คือ นี่ล่ะเดี๋ยวอยู่น้ำครอบครัวอยู่น้ำลูกน้ำเต้าแม่โบต้า พอได้อยู่เลี้ยงลูกยามมื้อแลงก็มาเล่นสวน หลังจากไล่สดแล้ว ใครผ่านไปผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ ทายเป็นหมู่เป็นพวกพี่น้องกันมาเบิง สวนพุทราโฟกัสบ่ น้องโบต้าธันวาข้างหลังพุ่นแกสิเป็นแบบว่า หมองนี้เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งหมองนี้กัน อันนี้ต้นนี้ ต้นนี้ที่ลูกสาวอันน้องโบตาปลูก เขานี่เขาเดือนที่เจ็ดแมันบ่ เบิ่งได้อพี่น้อง สีงบให้เบิ่งว่ามันเป็นประมาณใด นี่เดือนที่เจ็ดที่แปดที่เก้าค่ะนี่ใส่นี่ ถ้าผู้ใดติดตามมัน คลิปบ้านแม่โบตากับเบาท่องนี่ อันนี้เก้าเดือนคือเบิ่งโนหน่วย มันก็สิแห้งๆแน่เราจะน้อยละอากาศชื้นๆมื้อนี้เพิ่นทันได้รดน้ำ เดือนที่แปดเดือนที่เก้าเด้อค่ะเพราะในหอเดือนที่เก้าดีดอก นี่เป็นปลาหน่อยปลาหน่อยๆนี่คือปลาหน่อยนี่ ช่วงปีใหม่ก็สิได้เก็บพร้อมกัน ว่าปลูกพุทราสวนน้องโบต้าซื้อต้นพันธุ์พุทราออกดอกในสามเดือนหกเดือนติดลูกเก้าเดือนเก็บขายได้นี่ถ้าในเขาเดือนที่เก้าเลยค่ะ ก็เริ่มติดลูกแล้ว ไม่ได้ติดน้อยนะ ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตของคนปลูก รับประกันสายพันธุ์ สวนน้องโบตาท่านว่านี่คือขาย พุทราสามรสแสงทอง ขายดีที่ตลาดต้องการพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาซื้อบ่อึดบ่ต้องย่านว่าบ่ได้ขาย ขอให้ปลูกดูแลสิว่าปลูกง่ายบ่ต้องดูแลก็บ่มีดอกนะคะ ถ้าเขาพ่อแม่เฮาพาเฮ็ด ตัวนี้มันทันได้สมบูรณ์ทันได้ครบเก้าเดือนเจ็ดเจ็ดเดือนกว่านี่ล่ะ ก็สิประมาณนี้เด้อเด้อ สนใจอยากได้สูตรขั้วเหนียวลูกดกรสชาติดี ที่สวนบ่าวธงเป็นคนขายต้นพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ทักถามเขามาเด้อจ้ะ มีสูตรเฉพาะสวนหรือว่าไผสิคนดูแลแล้วหูก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ เดือนหน้าเจอกันเด้อทุกคน เฮ็ดหน้าสวนผสมพี่น้อง มองนี้ก็เป็นป่า ปลูกพุทรา ไปข้างๆนี่ก็เฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูก ปลูกเครื่องเงินฝรั่ง ฝรั่ง บักซีดาบ้านเฮานี่ล่ะโอ้ฝรั่งฝรั่งนี่ล่ะ บักซีดาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน อันนี้เป็นหน้าข้าวเจ้าสิอาทิตย์หน้าจะได้เกี่ยวหรอมั้งนี่ ข้าวเจ้าถอกแล้วข้าวเจ้าดอ พ่อแม่ลูกพากันวานสี่คนสี่คนพ่อแม่ลูกไทยเองว่านเองได้อยู่กับครอบครัวแม่โบต้าพอใจที่แบบว่าได้อยู่กับครอบครัวพ่อมีกินมีใส่กับบ่ได้รวยน้ำเพิ่นหรอกผู้ใดอยากให้รวยก็มาอุดหนุนพุทรา ต้นพันธุ์พุทราเด้อพี่น้อง ความสุขของเราเริ่มต้นจาก มีหนี้มีสินคือคนละบ่เว้าไปดอกหลายอย่าง <laughs> ผู้เบิ่งเด้อ ความดู ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะพี่น้องเอ้ยสะอ่อน ปู่ย่าตายายปู่เฒ่าย่าเฒ่าเบิ่งแย่งถาซอยโบตาท่านว่าเด้อ สะอ่อนพี่น้องเอ้ย มีหน่วยติดหน่วยดกแล้วก็ให้สุขให้งามได้ขายเงินน้ำเพิ่นเด้อ สะอ่อนบ่พี่น้อง สำคัญใครสนใจสูตรเด็ด ขาย มีต้นพันธุ์แนะนำสูตรเด็ดประจำสวนของบ่าวทงเด้อพี่น้องเด้อ ทักถามเขามา สวนพุทราน้องโบต้าธันวา อยู่อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามแล้วก็กดกระดิ่งดำเพื่อติดตามคลิปดีๆ แบบชีวิตแบบบ้านนอกเฮานี่ล่ะใครอยู่ในเมืองอยากคิดฮอดบรรยากาศบ้านเฮากับกดกระดิ่งดำไว้เด้อเป็นกำลังใจ พ่อแม่โบตาท่านว่าอยู่กับลูกกับเต้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หมู่อยู่บ้านนอกกับเบิ่งคลิปคนในเมืองคนในเมืองเบิ่งคลิปบ้านนอกเด้อพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปบ๊ายบาย